นี้น้องพีชจะมาอ่านแบบฝึกอ่านที่หนึ่งเรื่องสระอะไรคะ
สระอาสระอา
เริ่มอ่านเลยชี้ด้วยชี้ไปทีละคำ
กอ อากาอีกา ตออาตาตาของเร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 าออาอาอาของเราอาของเราอาของเรา
อาของเราชื่ออาอะไร
ชื่ออาออย ขออาขาขาตัวเอง หออาหา ไปหาเพื่อน
ดี
พออีผ
เอ้ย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 ีเอ้ยสระอะไรดูสระก่อนสระอะไรเออพออะไร
อา พออาผา
อืม
ผา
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 ผาอะไรผาอะไรดี
ผา ผาดินผาดินผาดิน
ผาที่แปลว่าอะไร
ผาต้นผาต้นผา
หน้าผาไหมค่อยมีความหมาย
หน้าผา
มาบรรทัดสุดท้ายเอาอ่านต่อลูก
นออานา ยออายามออามา ทออาทายออายารวมกันเป็นทายา
ทายาให้ใคร
ทายาให้คนที่เจ็บ
แล้วพีทเคยเจ็บไหม
เคย
เป็นอะไรคะ
ขาเปื่อยน้ำเหลืองไม่ดี
คะ โอเค มาแบบฝึกที่
สอง
สระ
อี
เริ่มอ่านทีละคำ
กออีกี กีเหรอ
กีอะไรกีอะไร
กี
กีฬาไงกีฬา
กีฬา
ต่อ
กีฬาสี ตอ อีตี ตีก้นนักเรียนที่ดื้อดออีดีเด็กดี
ใครเป็นเด็กดี
หนูไง
ต่อค่ะ
สออีสีสีข้าว
สีข้าวใครสีข้าว
ก็อยากกินไงสีข้าว
ยาจิตสีข้าวถูกต้องบ้านยาจิตสีข้าวต่อค่ะ
พออีผี
อืม
ผิว
พี่ดอก
ฟออีฝี
อืม
ต้องซอกขา
พ่อขาใคร
ซอกขาพี่เคยเป็นขุยมาแล้วตอนนี้
เอามา
มันจะเป็นสีขาวใช่ไหมมันจะเป็นสีขาวๆเป็นตุ่มใช่ไหม
อืม ใช่
มันจะงอกออกมาแต่มันจะเป็นตุ่มสีขาว
ใช่แต่ตอนนี้รักษาหายแล้วต้องดูแลความสะอาด
แล้วทีนี้มันก็จะงอกออกมาทีละเนี่ยมันจะ10 อันแต่ถ้าเราดึงออกมันจะเจ็บปวด
อ่านต่อเถอะขอร้อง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 
มันจะ งออีมีชะนี
อืม
ชออีชี งออีมี
อืม
ทอ ทอทาน
ทอทหาร
ทออีที
ทอทหารไหม
ทออีที
เออ
ปออีวีรวมมาเป็นทีวี
โอเค โอเค แบบฝึกที่3สระ
อู
อู
สระอู
มาเริ่มอ่านทีละคำ
กออูกู
สุภาพไหมคำนี้
ไม่สุภาพ
ไม่สุภาพ
ลบทิ้งไป ทิ้งไป ลบทิ้งไป
อ่าน
ปอ อูปู
อ่า
ดออูดู ดูดวง
ดูดวงใครชอบดูดวง
พี่เนี่ย
โอเค
หออูหู หูของเรา
เออหูของเรา
ทอถุง
เออ
ทอ อูถู
เก่งมากถูอะไร
ถูพื้น
ถูพื้นใครถูพื้นที่บ้านน่ะ
ก็เอา
เอาไอ้เก่งไหม ต่อค่ะ
สออูสู สูมากินกับเขา
<laughs> สูมากินเขาสูมากินได้ยัง มาต่อ
งออูงู คอคอ
เฮ้ยเอ้ยตัวอะไรดูดีๆ
ชอช้างชออูชู
อ่ะ
ทออูทู รออูลูปออูปูรวมกันเป็นรูปู
เก่งมากเลยค่ะ